เห็นประตูปิดอยู่กูก็มือเคาะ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 เข้าเสียงข้างในบอกคนมี
จริงเหรอ
เออ
ห้องที่สามปิดอีกเคาะอีกคนมี
เออ
นี่ถามจริงๆนะในเมืองเนี่ยคนจนขี้ที่ไหนเนี่ย
องค์ราชบุตรยัง่ไงเนี่ยพะยะค่ะ
ไม่ใช ไม่ใช่ที่เขาบอกว่าคนมีอ่ะคือมีคนอยู่ในห้องน้ำ
มีคนก็มีคนสิแหมคนมีคนมีคนจนก็อันแม่งแต่หาเลย
อ๋อ พูดถึงเขาน่าพูดอย่างนี้เนาะ
พูดว่าไง
มีคน
อืมโอ้นั่นคือมีมีขี้แล้ว
เฮ้ย
กำลังเด็กครับผม
ไปของขวัญก่อน
ขอบคุณครับ นี่กูอายุเท่าไหร่แล้ววะเนี่ย ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอาไปให้หลานชายอ่ะแล้วเป็นยังไงได้เข้าห้องน้ำป่ะน่ะ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเข้าไปแล้วกัน
อะ
ได้เข้าห้องน้ำไหม
ได้เข้าน้ำเปล่า
ได้เข้าได้เข้าเพราะว่าเราหิวน้ำเราก็เดินไปห้องที่ห้าเลย
เออ อืมได้
เออ
แล้วเพราะว่าเราเราหิวน้ำไง
อืม
ห้องที่ห้าเห็นโอ่งเว้ย
โอ้ก็เหมือนที่วัดนั่นแหละตรงไหนก็ไปไปกินบ้างเนี่ย
องค์ดินเผาลายมังกร
โอ่งกระเบื้องขาวเงาวับเลย
เฮ้ย
ไม่ใหญ่มากสูงแค่เข่า
ก็แปลกว่ะ
แล้วฝาเป็นสังกะสีไหม
ไม่ใช่เป็นฝาพับเปิดปิด
อาการคนขโมยไง
เออกูก็หิวน้ำกูก็เปิดเลยด้วย
เออเออ
อ๋อ
ด้วยความกระหายเปิดไป
เป็นไง
คว้าขันจะจ้วงโอ้โห
เนี่ย อืม
มีน้ำอยู่หน่อยเดียว
เออ แล้วได้กินไหมเนี่ยแล้วกิน
กูหิว ได้ได้แต่ว่าได้กินนะ
กินยังไง
ใช้หลอดดูดเอา
เตี้ยเตี้ย
โอ่งสีขาว
เออกิน
ตรงไหนอะ
เตี้ยเตี้ย
กินก็เต็มอิ่มเลยดังปลอดเลยอ่ะ
กระซัดเต็มปอดอ่ะ
ใช่
เตี้ยเตี้ย
ทิ้งทิ้งหลอดไปยัง
ทิ้งไปแล้วสิ
โอ้โห
เตี้ยเตี้ยนะ
เตี้ยเตี้ยจัง
มีฝาพับ
ใช่
ขาวขาว
อ่ะฮะ
ตายแล้วมันไม่ใช่โอ่ง
มันคืออะไร
มันคือโถส้วม
โถ โถส้วม
เนี่ย
ที่วัดเขาเรียกเวท
อะ
โถส้วม
ใช่
โถส้วม
ชักโครกอะ
ชักโครก หมายความว่า
ฉันเป็นผู้กินขี้
ไม่ใช่
แล้วมึงไปกินน้ำของเขาแล้วมึงเติมให้เขาเปล่าน่ะ
เติมไปแล้วกูกดเติมไปแล้วมันก็
เออ
เออ
เฮ้ยตอนแรกเราขึ้นมาเยอะนะ
เหรอเออ
อ่ะแล้วก็ขึ้นมาเถาเกา
ไปขึ้นเฝ้าเสด็จแม่ก่อนนะเดี๋ยวเรา
ไปไป
แล้วราชบุตรจะไปไหนล่ะพี่ยะค่ะ
เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชุดก่อนแล้วเดี๋ยวเราออกมานะ
ได้เลยพี่ยะค่ะยังไงก็รีบออกมานะพี่ยะค่ะราชบุตร
ไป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  มามามากูอยากเห็นคนในเมือง
กระหม่อมฉันเก่ง